สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับบรรยากาศเย็นสบายยามเช้าครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตสวนที่ผม ปลูกแซมกับ สวนยูคานะครับผมว่าผมปลูกอะไรไปบ้างแล้วนะครับอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนคุณนกนะครับผมสวนแฟนผมเองนะครับ ครับ เริ่มมีอะไรที่งอกงามขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็มีข่านะครับผมข่าแดงอ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้กลบโคนอีกนิดนึงครับเพราะว่าโคนเริ่มลอยแล้วตรงนี้นะครับเริ่มมีหน่อใหม่นะครับแต่ว่า ผมอุดตื้นไปนิดนึงครับตอนนี้ตะไคร้นะครับ มาดูกันครับว่าผมปลูกอะไรไปบ้างแล้วนะครับผม เริ่มติดแล้วนะครับผมนี่ครับมีตุ้มตา เริ่มติดแล้ว ครับกล้วยนะครับ ผักก้านตรงครับผม ก้านตรงก็ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ลวกกินกับน้ำพริกนะครับอร่อยนะครับผม นี่ครับผักก้านตรง ตัวนี้เป็นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ นอพหนึ่งครับ สำหรับคลิปวิธีการปลูกนะครับต้นไม้ต่างๆนะครับผมก็ได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับใน หน้าช่องนะครับวิธีการปลูกต้นไม้ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับในการปลูกต้นไม้เกือบทุกต้นเลยนะครับผม เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับผมว่าปลูกอะไรไปบ้าง หลักๆก็จะเป็นกล้วยนะครับเพื่อปลูกเพื่อปรับสภาพดินนะครับ ผักหวานป่าครับผมอัปเดตผักหวานป่าด้วยนิดนึงครับ ติดแล้วครับ นี่ครับผักหวานป่าปี64เม็ดลำไยผมแซมในที่หลังนะครับผมเพาะผักหวานป่าก่อนแล้วค่อยแซมเม็ดลำไยทีหลังครับ ปลูกในถุงนะครับวิธีการปลูกผมก็เคยได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับ ปลูกใต้ต้นสะเดาครับผมสะเดามันทวายนะครับ สะเดา เริ่มขยายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ก็ได้พันธุ์มาจากสวนนะครับที่ตอนกิ่งเองนะครับผม วิธีปลูกก็ปลูก กิ่งตอนลงดินเลยนะครับแล้วก็ ปักไม้ตัวนี้นะครับให้แน่น หลักให้แน่นนะครับตอกให้แน่นแล้วก็ นำตุ้มตอนนะครับแกะถุงตอนออกแล้วก็ชามลงไปเลยนะครับตอนนี้ก็ติดดีแล้วนะครับ สองต้นนะครับข้างต้นสะเดา เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ครับด้านหน้านะครับเป็นจอมปลวกนะครับวันนี้ผมก็ขุด ทำลายนะครับเพื่อที่จะปลูกพริกครับ ปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณนี้ครับผม ถัดมานิดนึงเป็นกล้วยหอมนะครับผม กล้วยหอมแล้วก็ ต้นนี้เป็นฟักนะครับ ผักหอม กำลัง แตกยอดครับ ผักหอมเพิ่งเริ่มลงมือปลูกนะครับสวนนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่รักการปลูกนะครับ ก็ปลูกไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดีนะครับ ก็ปลูกหลากหลายนะครับ ปลูก พืชผักสวนครัวเรานี่แหละครับผม ใต้ต้นชะอมทุกต้นนะครับ ผมจะนำผักหวานป่าลงปลูกนะครับ ผม ใต้ต้นชะอม ชะอมก็มีประมาณ 3-4 ต้นนะครับ ยังไม่เยอะครับผม เพิ่งลงมือทำเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ถึง 2 เดือนนะครับสวนนี้ ก็พยายามที่จะปลูกทุกอย่างนะครับ ให้เราได้กินกันก่อนนะครับ พืชผักสวนครัวต่างๆครับผม อันนี้ผักแพรว ปลูกแซมกันไป หลากหลายครับผม ให้มีเกือบทุกอย่างนะครับ คือสวนผมนะครับ ทุก1ตารางเมตร ผมจะปลูก ให้มีเกือบทุกอย่างนะครับ ทุก1ตารางเมตรนะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผมสวนนี้ก็เริ่มนำเทคนิคไอเดียนะครับ จากสวน ทางบ้านนะครับ มาปรับใช้ ค่อยๆทำเป็นโซนแบ่งโซนแล้วก็จัดแนวนะครับ ดูพื้นที่นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับ ว่า เหมาะที่จะปลูกต้นไม้อะไรนะครับ เพราะว่าสวนนี้เป็นสวนยูคาด้วยนะครับ ก็จะ ยากนิดนึงครับผม พืชที่นำมาปรับสภาพดินนะครับ ก็จะมีเป็นถั่วนะครับ พืชตระกูลถั่วนะครับ พวกถั่ว ตอนนี้ผมก็คิดจะลงถั่วลิสงนะครับ คิดไว้อยู่ เดี๋ยวต้องกำจัด หน่อเพกนะครับ วัชพืชนะครับ ตอนนี้ก็ลงข่านะครับ เพื่อปรับสภาพดินไปด้วยนะครับ เพราะว่าข่านี้เวลาเขาแตกกอนะครับผม รากของเขา หรือว่าหน่อต่างๆนะครับ เขาจะช่วยพรวนดินด้วยนะครับ ข่าแดงนะครับ ไอเดียก็ได้มาจากสวนทางสวนของผมเลยนะครับ แต่ว่าจะให้แตกต่างไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าสวนนี้เป็น ยูคานะครับ อุปสรรคที่พบก็จะมีพวกหน่อเพกนะครับ แล้วก็ ตอยูคาเก่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องขุดออกนะครับ ตอยูคาเก่าที่ต้องขุดออก ส่วนยูคาที่ใช้ประโยชน์ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็เริ่มปลูก ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เน้นเป็นกำจัดวัชพืชตัวนี้เลยครับผม ขุดยากมากครับ แต่ละกอแต่ละหนอ ขุดจนจอบแทบพังเลยนะครับ ปุ๋ยคอกครับผม ตอนนี้ มีมะม่วงนะครับ โชคอนันต์ครับ เพิ่งปลูกนะครับ มีไม้ผลนะครับ พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ไม้ผลก็จะเน้นการขยายพันธุ์มาจากสวน ของผมเองนะครับ ที่เริ่มจะมีผลผลิตแล้วนะครับ สวนทางบ้าน ตัวนี้จะเป็น พริกไทยนะครับ พริกไทยซีลอน ก็กำลังติดครับ ส่วนตัวนี้ไผ่ยังไม่ได้ปลูกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ หาที่ปลูกอีกที่นึงครับผม เป็นไผ่กิมซุงครับผม ครับ ตัวนี้ก็ปลูกแทนหลุมของตอยูคานะครับ ขุดตอยูคาออกแล้วก็เอา ลำไยมาลงแทนนะครับผม ครับ พยายามปลูกให้หลากหลาย ตัวนี้เป็นฟักหอมครับผม ยอดเมล็ดทิ้งไว้ เริ่มติดแล้วนะครับ ฟักหอม ส่วนริมรั้วก็จะเป็นไผ่ ต่างๆนะครับ มีกิมซุงแล้วก็ไผ่เลี้ยงน้องนะครับ ที่เอามาลง นี่ครับ คือความท้าทายเลยนะครับผม ตรงนี้ผมจะกำจัดออกนะครับทุกคน ครับ การเริ่มทำสวนใหม่ ที่ ผมคิดว่ามีความท้าทายนะครับ ก็คือได้กำจัดพวกหน่อเพกอะไรพวกนี้นะครับ ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ฝึกความอดทนของเราไปด้วยครับ ครับ ฟักหอมเริ่มติดแล้ว บริเวณนี้นะครับ เมื่อก่อนก็เป็น เพกนะครับ กอเพก เนี่ยแหละครับกอนี้แหละครับ ที่ลามออกมาข้างนอกถึงประมาณนี้เลย ผมก็กำจัดออกแล้วก็ ปลูกฟักหอมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการเอาเชื้อเห็ดมาลงแล้วนะครับ บางส่วน เป็นจุลินทรีย์จากปลวกนะครับ ที่เอามาลงไว้ บำรุงดินไปด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวมาครับฟักหอมเริ่มติดแล้วนะครับ เวลาเราพรวนเพกออกนะครับ หน่อเพกนะครับ ดินก็จะร่วนเลยนะครับ ผมเพราะว่าขุดลึกพอสมควรครับผม เราก็จะได้ดินร่วนกลับคืนมาแทนนะครับ นะครับ ที่เห็นเผานี่คือปกติผมจะไม่เน้นเผาแต่ว่าหน่อเพกนี่กำจัดยากมากนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่แห้งไม่ตายนะครับ เขามีโอกาสที่จะติดใหม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องเผา แล้วก็นำ เศษนะครับ ขี้เถ้าถ่านนะครับ มาบำรุงต้นไม้ของเราอีกทีหนึ่งครับ ครับ บำรุงดินไปด้วยในตัวเลยนะครับผม โอเคครับ ป่านี้มีเห็ดออกนะครับ ท่านผู้ชม เริ่มมีเห็ดแล้วนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศวันนี้ก็ ดีมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะนำมาให้ชมอีกทีหนึ่งครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ